อ้าว
พนักงานรายวัน
เริ่มได้ เรามากินเหล้าป๊อก
กูอันนี้กูเข้าใจ
คือบางเรื่องอะผมก็ต้องปรึกษาป๋าเขาเพราะว่าป๋าเขาชำนาญป่าอะไรเงี้ย
กินเหล้าป๊อก
มึงก็ป๊อกต่อเลย
แต่คราวเนี้ย ผมก็จ่ายงานป๋าไปด้วยความที่ว่าผมก็รับภาษาเขามาอีกทีใช่ไหมพี่คราวเนี้ยเขาก็บอกว่าเขาติดงานอยู่ให้วิศวะไปดูแล้วคราวเนี้ย ไองานที่ป๋าเขาเคยทำอ่ะเราต้องมาดูอย่างเงี้ย
เบลต่อด้วยเบลต่อด้วย เบล เบลต่อด้วย
เบล ต่อเลยป๊อกป๊อกให้ดี โชว์ บายมัน
หมดแรงนี่หว่า
เอิง
โอ้โหน้ำกระชอก
นั่นแหละ
หมดแรงนี่หว่าโอเคมึงพูดนะ
เกี่ยวอะไรกับกูวะเนี่ย
อ้าว
เฮ้ยตรงอะยังไม่ตรงอะ
ก็นี่ไงหมดแรงนี่หว่า นิดนิดหน่อย
ธรรมดาพี่ผมก็เข้าใจต่อให้ผมไม่เจอที่นี่ผมก็เจอที่อื่น
เฮ้ย
ก็นั่นแหละเราก็
ลองวิชา
ลอง
ใช่เรา
ถ้าพูดง่ายๆคือ
กิน
ต้อง
ลองวิชา
เหล้าป๊อก
ของบางอย่างเราต้องมีแข็ง
เฮ้ย
สูตร
บ้างอ่อนบ้าง
เชฟอมตะ
ครับ
อ่อนแบบไหนแข็งแบบไหนเราต้องเข้าใจ
โดยเชฟอมตะ
แข็งในเรื่องงานอ่ะเราบางครั้งเราก็ต้องแข็งบ้าง่
นี
แล้วคราวเนี้ยผมก็ไม่ดูแลไม่
หวานเจี๊ยบ
ไม่ต้องคิดอะไรมากขนาดกูพูดนี้อ่ะกู
ทั่วถึง
ให้ไอ้ตรง
พูดถึงนะกูกินรายวันก็จริง
ลองทำกินดูนะครับ
กับเพื่อนร่วม
ไอ้ตรงอะ
โอ้โห
งานเพื่อนร่วมงานก็รายวันเหมือนกัน
เฮ้ย
เอา
มันต้องเร็ว
กูก็แข็งเอามันเหมือนกัน
ไอ้ตรงเอา
ตรง
ฟองฟอด
ฟองฟอด
อื้อหือ เดี๋ยว
เค็ม
ไอ้เหี้ยเกลือเต็มเลยสัตว์
เค็ม
โอ้โห
เกลือหก
มึงเอาทะเลมาให้กูไอ้หมี
รสเกลือคว่ำ
ไม่ใช่แบบ
เพิ่นรสเกลือคว่ำไม่ใช่
โหไอ้เหี้ย
มันไม่ได้แบบ
เมื่อกี้รสเกลือคว่ำไปหน่อย
ด้วยความที่ว่า
ให้ฟองฟอด
พี่ เราสองคนผมยาก
ถ้าฟองฟอดอ่ะ มันโอเค
แล้วคราวเนี้ย ผมไม่ได้ผมก็พูด
ถูกป่ะ
พยายามใช้คำพูดที่
ไม่ต่อให้เราฝึกงานก็จริง
ถ้าฟองฟอดอ่ะมันโอเค
ฝึกงานเราก็ต้องมีช่วงฝึกงานเราอาจจะแข็ง
เพราะอะไรรู้ไหมพี่
จริงต้องแข็งเลย ช่วงฝึกงานตอนต้องแข็งแต่ถ้าเกิดเราผ่านงานแล้ว
ค่อยว่ากัน
เราอ่อนได้เออเราอ่อนได้
ไม่
ผมก็ไม่ได้ว่า
ขอยังไงยังไงขอเราผ่านงานไปก่อน
อ่า
พี่ผมก็ไม่ได้พูดคำพูดที่ว่าไม่ดีว่าเอ้ย
เออนี่กูเข้าใจ
ว่าสไตล์ผมอะผมก็ไม่ใช่ว่าเออ
เอออันนี้กูรู้
เออป๋าต้องทำอย่างนี้ป๋าต้องทำอย่างนี้ไม่ใช่นะ
คนอย่างมึงกูรู้อยู่แล้ว
ผมก็พูดพยายามนะ ป๋าผมขอความร่วมมือหน่อยช่วยผมทำตรงนี้หน่อยเออแต่ถ้าไม่ได้อะไรติดอะไรเนี่ย เออเดี๋ยวผมเข้าไป support นะอะไรอย่างเงี้ยผมก็พูดอย่างนี้ผมก็ยกมือไหว้เขาทุกวันนะแต่ด้วยความที่ว่าเขาไม่รับพี่
ถ้า ไม่รู้ถ้าเป็นกู อย่างน้อยกูเข้าไปเนี่ย ถ้าเราจะสั่งงาน นะถ้าคนเราจะสั่งงาน สมมติกูไปสั่งงานที่สั่งงาน
ครับ
เฮ้ยเนวตอนนี้ทำตรงไหนอยู่
ครับผมก็สไตล์นั้นนะพี่
เนี่ย เนวทำตรงไหนอยู่
ไป
อ๋อตอนนี้ผมทำตรงนี้อยู่พี่ผมทำอย่างนี้ โอเคแล้วเดี๋ยวมันจะเสร็จตอนไหน
อืม
เพราะเราต้องมีระยะเวลาด้วยจะเสร็จตอนไหน
ใช่ ครับครับจริงพี่
ไปหน่อย
กับ เราคิดว่าเอ๊ะอันนั้นมันเร่งไหมเราต้องคิดด้วยว่าอันนั้นมันเร่งไหม
ครับ
ถ้าอันนั้นมันเร่ง เฮ้ยเบลเดี๋ยวเบลอันนี้เดี๋ยวเบลค่อยกลับมาดูนะ สมมติเฮ้ย เบลไปทำT16ก่อนนะเดี๋ยวให้กลับมาทำ T4
เฮ้ยไม่
ครับ
เพราะ T4มันไม่เร่ง
ครับ
ไปทำตรงนี้ให้ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวT4เดี๋ยวผมไปดูให้ก็ได้
ครับผมก็ไม่ใช่ว่าผม
มันต้อง
ไม่ใช่ว่าผมใช้เขาไม่ในความหมายผมอะคือผมไม่ได้ว่าใช้
พลิกแพลง เข้าใจเราไม่ได้ใช้เขาอยู่แล้ว
คือผมก็เข้าร่วมด้วยไม่ใช่ว่าผมว่าจะไปใช้
นี่ เรา
เออ
เขาอย่างเดียวแต่คือเหมือนว่าเขา
นี่ อันนี้หน่อยนึง
รถอย่าเกลือคว่ำนะ
ไม่รับอะพี่คือคนเก่าคนแก่คือเขาก็จะมีอคติ
ห้ามรถเกลือคว่ำนะ
หน่อยนึง
ป่าคนนี้นะไอ้ป่าที่มึง
โอเค
พูดหน่อยนึง
เข็นคู่กับเขาไอ้
หน่อยเดียวพอ
ประเมิน
ไอ้นี่ป่ะไอ้
โอเค
พ่อเลี้ยงไอ้ซิมอ่ะ
กูก่อนนะ
อ๋อไม่ใช่พี่ไม่ใช่
อ่า
ไม่ใช่นะ
อันนี้ คืออันนี้ผมออกแยกออกมาจากผมอยู่เรียนผมแยกออกมาลายผลิตคราวเนี้ย
ปาบ อืม อ่า
ลายผลิตในที่นี้คือT7
ต่อไป
ก็จะมีป่าเมิน แล้วก็
อ๋อใน อันนี้หมายถึงคือในT7ใช่ไหม
ในT7 พี่ผมก็ขอความร่วมมือเขาแต่เขาว่าด้วยความที่
อืม
เดี๋ยว
ผมก็ไม่ได้คนเก่งนะพี่นะผม
เฮ้ยเบลเอา
อ่ะต่อเลย
ตอกได้ป่ะเดี๋ยวพี่ตอกให้
ได้ครับ ถ้าไม่พูดไม่กินนะ
นี่ฟองฟูฟอด
พี่ ฟองฟอดยังไงน้ำลายฟูปากเลยพี่
อ่า โอเคครับ
เค็มยังเฮี้ยเลยพี่